ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เอาล่ะวันนี้จะมาตอบ Q&A กันหน่อยดีกว่ามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย พี่เปิดหน้าได้ไหมครับ ได้อ่ะถ้าขอมาขนาดนี้จัดให้พร้อมนะ3 2 1อะเดะ อะเดะ ทาดา แม่ หล่อเหลาจริงๆ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ขอต้อนรับสู่ช่อง koontangGamerZ และในวันนี้เรามากันในรายการ Q&A ฉลอง 100,000 Subscribe นั่นเอง เย้ฮูฮูนะครับผมนะเอาล่ะก็ถึงฤกษ์งามยามดีสักทีนะครับที่จะได้มาตอบ Q&A จากน้องๆกันนะครับหลังจากที่มีหลายๆคนถามคำถามมาเยอะมากนะครับผมนะแบบตามคอมเมนต์ต่างๆอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็เลยจะมาตอบคำถามที่ท่านผู้ชมได้ถามมานั่นเองครับแต่วันนี้เรามาแปลกนะเพราะว่าเรามีการเปิดกล้องด้วยเห็นไหม โคตรเฟี้ยวนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มจากคำถามแรกเลยดีกว่าไป มากันที่คำถามแรกพี่ชื่ออะไรอะเดะ เดี๋ยวนะ ก็เหมือนชื่อช่องเลยชื่อตังครับ คำถามต่อมา พี่อายุเท่าไหร่ครับปีนี้ผมอายุ17ครับผมอ่ะเป็นไงดูแก่ไหมก็นิดนึงมั้งก็น่าจะแก่แหละนะ พี่ชอบกินอะไรถ้าเกิดว่าพูดถึงอาหารที่ผมชอบกินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกฟาสต์ฟู้ดนะครับผมนะชอบพวกฟาสต์ฟู้ดส่วนถ้าเป็นอาหารจานเดี่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชอบเป็นกะเพรากะเพราไข่ดาวนี่บอกเลยว่าโคตรเด็ดนะ พี่เล่น Minecraft มากี่ปีแล้วครับแล้วอะไรที่ทำให้พี่เล่นมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าพูดถึง Minecraft เนี่ยถ้านับปีนี้ด้วยเนี่ยผมก็จะเล่น Minecraft มาทั้งหมด7ปี นะ7ปีเอ๊ะทำไมเลขมันคุ้นๆส่วนถ้าเกิดว่าถามว่าอะไรทำให้ผมเล่นมาถึงวันนี้เหรอครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างให้ผมทำครับก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่าเบื่อจากการเล่น Survivor แล้วก็ไปเล่นมินิเกมผมเริ่มมาจากสายมินิเกมนะครับนะผมชอบเล่นมินิเกม Minecraft มากนะแล้วก็นอกจากมินิเกมเนี่ยก็จะมีพวก mod ต่างๆ mod ต่างๆเนี่ยก็ยังมีผู้พัฒนาสำนักต่างๆเนี่ยสร้างไว้เยอะมากๆเลยนะครับผมก็คิดว่าเป็นเกมที่ไม่มีวันตายจริงๆนะครับ คำถามต่อมาแรงบันดาลใจที่พาพี่ทำช่อง YouTube แรงบันดาลใจของผมเนี่ยก็มาจากพวก caster รุ่นก่อนๆซึ่งถามว่ารุ่นก่อนๆนี่รุ่นไหนนะครับก็จะเป็นรุ่นพี่เอ็มพี่ไกพี่จีคริตนะครับพี่แท็กอะไรอย่างนี้ผมโตมาในยุคนั้นนะครับนะแบบมาจากยุคนั้นแบบ original เลยนะคือถ้าทุกวันเนี่ยต้องมาเปิดพี่เอ็มพี่กายดูแล้วนะผมก็เลยชอบเล่นเกม Minecraft มาตั้งแต่ตอนนั้นนั่นเองคำถามต่อมา ปัจจุบันพี่ทำอะไรบ้างครับ ถ้าตอนนี้จริงๆ ถ้าเป็นอาชีพจริงก็คือยังเรียนอยู่ครับผม เอาแน่นอนทุกคนมันก็ต้องเรียนอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยผมมองว่าการทำ YouTube เนี่ยเป็นงานอดิเรกนะครับผมนะเพราะฉะนั้นอาชีพหลักของเราก็คือการเรียนถูกไหมเพราะฉะนั้นผมก็จะขอฝากถึงน้องๆหลายๆคนนะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเริ่มทำ YouTube เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผมแต่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมองว่าเป็นงานอดิเรกมากกว่านะเพราะว่าถ้าวันไหนที่น้องพลาดขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยมันก็จะมีความรู้ที่ติดตัวเรานะครับทำให้เราสามารถไปประกอบอาชีพอื่นๆได้อีกด้วย ก็ขอฝากไว้นะครับคำถามต่อมาพี่กลัวผีหรือไม่ <laughs> ผีเหรอ โอ้โหแค่ผีจิ๊บจ้อยไม่กลัวหรอกครับผม เอ๊ะ เฮ้ย ถ้าพี่ไม่มีอะไรทำพี่จะทำอะไรอ่ะ ถ้าผมไม่มีอะไรทำผมก็ไม่ทำอะไรครับผมก็คงจะนอนเฉยๆนิ่งๆทั้งวันนะพี่ชอบ mod อะไรครับ ถ้าเป็น mod Minecraft เหรอครับถ้าพูดถึง mod ที่ผมชอบมากที่สุดตอนนี้เนี่ยก็ยังจะเป็นดาบพิฆาตอสูรนะเพราะเจ้า mod นี้เนี่ยพัฒนาเขาใส่ใจรายละเอียดมากแล้วก็อัปเดตเรื่อยๆทำให้ผมชอบที่จะเล่น mod นี้มากๆเลยครับผม ต่อมาเล่น Roblox หน่อย เอ๊ะก็ ผมว่าผมก็เล่นไปเยอะแล้วนะ พี่ชอบอนิเมะเรื่องอะไรที่สุดครับ ถ้าอนิเมะเหรอ ผมก็ไม่ค่อยชอบอนิเมะสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ถ้าถามถึงเรื่องที่ชอบที่สุดจริงๆตอนนี้เนี่ยก็ต้องยกให้ดาบพิฆาตอสูรเลย พี่ชอบตัวละครไหนในเรื่องดาบพิฆาตอสูรครับ ถ้าถามถึงตัวละครที่ชอบที่สุดเนี่ยอ่ะก็ต้องทันจิโร่อย่างแน่นอนตัวเอกของเรานั่นเอง พี่คิดว่าจะทำคลิปแบบอื่นไหมหรือจะทำ Minecraft ต่อ จริงๆแล้วนอกจาก Minecraft เนี่ยผมก็ยังมีคลิปอื่นอีกมากมายเลยนะครับผมแต่ว่าแค่ผมอาจจะทำ Minecraft บ่อยหน่อยเพราะว่าผมคิดว่าใน Minecraft เนี่ยมันมีอะไรให้เราทำเยอะมากเลยนะครับผมนะคือแบบแทบไม่ซ้ำกันเลยด้วยซ้ำอ่ะผมว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น Minecraft บ่อยหน่อยแต่ว่าเกมอื่นเนี่ยก็อาจจะมีมาเรื่อยๆแน่นอน พี่มาเริ่มทำ YouTube ได้ยังไงและเริ่มทำตั้งแต่ตอนไหนครับ ถ้าจะพูดเรื่องนี้เนี่ยต้องเท้าความไปประมาณ 6 ปีก่อนนะครับผมนะผมเริ่มทำ YouTube มาตั้งแต่ปี 2015 นะครับผมนะก็คือนานมากๆแล้วนะครับคือถามว่ามาทำได้ยังไงก็เอาจริงไม่มีอะไรเลยครับก็แค่แบบอยากจะลองถ่ายคลิปเล่นกับเพื่อนลง YouTube เล่นๆแค่นั้นเองนะครับผมนะก็ทำมาจนถึงตอนนี้ก็โอ้โห6 ปีแล้วนะโคตรนานแต่ก็ถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ต่อมาพี่ใช้เซ็ต gaming gear อะไรบ้างเหรอครับ ถ้าเป็น gaming gear ที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะมี Mouse G402 Keyboard G813 หูฟัง Corsair แล้วก็ไมค์ Fifine T683 ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ พี่ชอบเล่น Minecraft หรือแท็บหรือเกมอื่นๆมากกว่าครับ แน่นอนครับผมนะ ก็ต้องเป็น Minecraft อย่างแน่นอนนะ คืออย่างเกมแท็บหรือเกมอื่นๆเนี่ย อย่างที่บอกไปว่ามันเล่นได้แต่มันก็เบื่อได้เช่นกันนะครับผม แต่ว่าสำหรับ Minecraft เนี่ยผมมองว่ามันเล่นได้ไม่เบื่อนะครับผมนะ เราเบื่อจากอันนี้ก็ไปเล่นอันนู้นนะ คือมันเปิดกว้างให้เราเล่นได้ทุกอย่างครับ คำถามต่อมา พี่มีแฟนยังครับ ยังไม่มีครับ แต่น้องสนใจมาเป็นแฟนพี่ไหมล่ะ ต่อมา พี่มีแฟนมาแล้วกี่คน แล้วปัจจุบันมีแฟนหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ถ้าถามว่ามีแฟนมาแล้วกี่คนเหรอครับ โอ้โห นับแป๊บ 1 2 3 4ยังไม่เคยมีครับ
โหยหาความรักความเมตตา
ขอสเปคคอมพี่หน่อย ตามนี้เลย คำถามต่อมา ลุงจะลาออกเมื่อไหร่ฮะ ข้ามดีกว่านะ พี่คิดว่าพี่น่าเงินไหม เฮ้ ทำไมถามแบบนี้ล่ะ เงินซื้อผมไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มากพอ พี่กลัวอะไรที่สุดใน Minecraft จริงๆคำตอบก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วครับ ใช่ครับ Skeleton ทำไมพี่ถึงทำคลิป 100 วัน คือที่ผมทำเนี่ยก็เพราะว่าผมอยากจะลองอะไรใหม่ๆครับผม เพราะผมสงสัยว่าถ้าเกิดว่าผมเอา mod ดาบพิฆาตอสูรมาเล่นเอาชีวิตรอด 100 วันเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยก็ได้กระแสตอบรับดีมากๆนะครับผมนะก็ว้าวสุดยอด พี่เคยรู้สึกท้อบ้างไหมครับเวลาทำคลิป ก็เคยมีบ้างนะครับผมสำหรับบางคลิปที่เราทุ่มเทเวลากับมันมากๆแต่กระแสตอบรับไม่ดีเท่าที่ควร แต่ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับนะที่เกิดว่าเราคาดหวังมากแล้วก็ผิดหวังมากเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจึงเลือกคาดหวังแล้วก็พยายามทำคลิปที่ดีที่สุดออกมาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมนั่นเอง โอ้โหตอบโคตรหล่อ และคำถามต่อมาพี่รักคนดูไหม แน่นอนรักสิครับรักมากด้วยนะครับผมนะก็ผมรู้สึกขอบคุณคนดูของผมทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามากดซับกดแชร์กดไลค์นะครับผมนะผมขอขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะครับแล้วก็รักทุกๆคนมากเลยนะเพราะว่าทุกๆคนนะครับผมทำให้ผมเนี่ยสามารถทำให้ผมมาไกลได้ถึงจุดนี้นะครับผมนะเอาจริงคือผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะครับผมนะว่าในชีวิตนี้เนี่ยผมจะได้ 100,000 ซับนะเพราะว่าช่องของผมเนี่ยก็เปิดมาตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่มีวี่แววเลยนะครับผมที่จะสามารถได้ 100,000 นะคือก็ขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับผมนะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานะไม่ว่าจะมาใหม่หรือว่าจะอยู่กันตั้งแต่แรกๆนะครับผมนะก็ ขอบคุณจากใจจริงๆ แล้วก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะอยู่กับผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมสัญญานะครับผมนะว่าต่อจากนี้เนี่ยผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่สุด เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับความสนุกจากคลิปของผมนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับผมนะก็ขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะครับผมนะแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับหากผมไม่ได้ตอบคำถามของใครนะครับเพราะว่าคำถามที่ท่านผู้ชมส่งมาเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับผมนะก็เลยขอคัดมาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมถ้าเกิดว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม bye จ้า บ๊ายบาย